อ่าคันคันส้มนี่ก็เต็มแล้วครับเต็มแล้ว อ่าเต็มแล้วครับ เอาไป กองไปก่อนนะครับกองไปก่อน เอพี่ขาวเขาต่อนะครับคันที่สอง นี่คันที่สองแล้วครับซูโม่ของเรา โกยดิน ออกจากบ่อพัก ก็เริ่มลงแล้วครับเริ่มลงแล้วบ่อเริ่มลงแล้ว ได้ทีละตักใหญ่ๆนะครับ เริ่มลงแล้วครับ เพราะข้างในนั้นเราจะทำรูไว้นะครับทำเทปูนรอบๆไว้นะครับสำหรับ แมคโครได้ ตักได้นะครับสำหรับตักลงได้ ซูโม่ร้อยสามสิบเราก็ทำงานหนักครับทำงานหนักแล้วครับ ฮึบอืม ฮึบ สุดยอดเลยครับสุดยอด ในแต่ละตักของซูโม่นี่ทำให้รถ อีซูซูของเรานี่แอ่นเลย แต่ละตักนี่ใหญ่มากครับ แต่ละตักนี่เยอะมากครับ เออ